คืนที่เธอออกมาฉลองการหย่า คิดว่าเป็นแค่คืนเมาๆที่พลาดกับเด็กบ้าคนหนึ่ง แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมา เธอกลับพบว่า ผู้ชายคนนั้น ไม่ใช่คนแปลกหน้า เมื่อแสงไฟสลัวเผยให้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคย หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เขาไม่ใช่เด็กบ้า แต่คืออา อดีตสามีที่เธอหนีมาได้เพียงในเอกสาร ในห้องปิดตาย ท่ามกลางเสียงเพลงที่ไม่มีใครได้ยิน เขากลับเอ่ยประโยคเดียว ที่ทำให้เธอหนาวไปทั้งตัว เธอยังเป็นผู้หญิงของฉัน นี่คือคืนที่ควรเป็นอิสรภาพ แต่กลับกลายเป็นคืนที่อดีตตามมาทวงทุกอย่างคืน ถ้าคุณคิดว่าการหย่าคือจุดจบ เรื่องนี้จะทำให้คุณคิดใหม่ เพราะความจริงที่รออยู่หลังประตูบานนั้น อาจทำให้คุณ ไม่กล้าละสายตา จนกว่าวินาทีสุดท้ายของเรื่องราวนี้จะจบลงเสียงเพลงดังอื้ออึงในบาร์ยามค่ำคืน แสงไฟสีแดงสลับม่วงกระทบแก้วเหล้าในมือฉันจนพร่า กลิ่นแอลกอฮอล์ผสมควันบุหรี่ลอยคลุ้ง ลมหายใจฉันร้อนผ่าว หัวใจเต้นแรงกว่าจังหวะเพลง คืนนี้คือคืนฉลองการหย่า ฉันบอกตัวเองว่าควรมีความสุข แม้ในอกจะว่างเปล่าอย่างประหลาด เด็กบ้าคนหนึ่งนั่งลงข้างฉัน เสียงเขาทุ้มต่ำ นิ้วมืออุ่นแตะหลังมือฉันเบาๆ ฉันหัวเราะ ปล่อยให้ฤทธิ์เหล้าพาใจลอย คิดว่าแค่คืนเดียวคงไม่เป็นไร ห้องด้านหลังบาร์เงียบกว่าที่คิด ผ้าม่านสีเข้มไหวตามลมจากเครื่องปรับอากาศ แสงไฟสลัวจนมองหน้าเขาไม่ชัด กลิ่นน้ำหอมคุ้นเคยลอยเข้าจมูก หัวใจฉันสะดุด ความทรงจำบางอย่างแล่นวาบ เมื่อเขาก้มลงใกล้ เสียงกระซิบข้างหูทำให้ตัวฉันแข็งค้าง น้ำเสียงนั้นฉันจำได้ดี ฉันเงยหน้ามอง ดวงตาคมคู่นั้นไม่ใช่ของเด็กบ้า ลมหายใจฉันขาดห้วง เขาคืออา อดีตสามีที่ฉันเพิ่งหย่ามาไม่ถึงเดือน มือฉันสั่น แก้วเหล้าหล่นกระทบพื้นเสียงดัง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ฉันถอยหลัง แต่แผ่นหลังชนกำแพงเย็นเฉียบ สายตาเขาจ้องมาราวกับไม่คิดปล่อย เสียงเพลงจากด้านนอกยังดัง แต่ในห้องนี้เงียบงัน ได้ยินเพียงเสียงหายใจของเราสองคน เขายิ้มช้าๆ รอยยิ้มที่ฉันเคยกลัวและหลงรัก ริมฝีปากเขาเอ่ยชัดทุกคำ เขาบอกว่าฉันหนีไม่พ้น เขาบอกว่าฉันยังเป็นของเขา และประตูด้านหลังค่อยๆถูกล็อกจากด้านในเสียงกลอนประตูดังแกรกเบาๆ แต่ในหูฉันกลับดังเหมือนฟ้าผ่า อากาศในห้องอึดอัดขึ้นทันที ฉันรู้สึกเหมือนหายใจไม่ทั่วท้อง ฝ่ามือเย็นเฉียบชุ่มเหงื่อ ฉันพยายามตั้งสติ สายตามองหาทางหนี แต่ทุกด้านมีเพียงผนังทึบกับเงาของเขา เขาก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมเดิมที่ฉันคุ้นเคยยิ่งตอกย้ำความจริง หัวใจฉันสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นช้าๆ ทุกก้าวเหมือนกดทับลมหายใจฉัน ฉันได้ยินเสียงตัวเองกลืนคอ เขายื่นมือมา ปลายนิ้วไล้ข้อมือฉันอย่างแผ่วเบา แต่ความรู้สึกนั้นทำให้ขนลุกไปทั้งตัว ฉันสะบัดมือหนี หลังแนบผนังเย็นจัด ความทรงจำในอดีตไหลย้อนกลับมาไม่หยุด คืนที่เขาเคยยิ้มแบบนี้ คืนที่ฉันเคยเชื่อว่าได้รับความรัก และคืนที่ฉันร้องไห้โดยไม่มีใครได้ยิน เขาเอียงศีรษะมองฉัน แววตานิ่งสงบเกินไป ราวกับมั่นใจว่าฉันไม่มีทางหนี เขาพูดด้วยเสียงเรียบ บอกว่าการหย่าเป็นเพียงกระดาษ บอกว่าความสัมพันธ์ของเรายังไม่จบ หัวใจฉันกระหน่ำเต้น มือกำแน่นจนเล็บจิกฝ่ามือ ความกลัวผสมสับสนจนพูดไม่ออก ฉันได้ยินเสียงคนเดินผ่านหน้าห้อง เสียงหัวเราะจากด้านนอกเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่ง โลกที่ฉันไม่อาจเอื้อมถึง เขาโน้มตัวลงมาใกล้ ลมหายใจร้อนเผาปะทะแก้มฉัน เสียงเขาต่ำจนแทบเป็นกระซิบ เขาบอกว่าคืนนี้เขาตามฉันมา เขาบอกว่าเขารู้ทุกการเคลื่อนไหวของฉัน และเขายิ้มเหมือนคนที่ได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วลมหายใจฉันสะดุดอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ฉันพยายามเบือนหน้า แต่กำแพงเย็นเฉียบด้านหลังไม่เปิดทาง เสียงเครื่องปรับอากาศดังหึ่งอย่างไร้ความรู้สึก ดวงตาเขาจ้องลึก เหมือนอ่านความคิดฉันออกทุกอย่าง ความเงียบระหว่างเราหนักอึ้ง ฉันได้กลิ่นเหล้าจางๆจากลมหายใจเขา ผสมกับกลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคย มันทำให้หัวฉันมึนงง เขายกมือขึ้น แต่ยังไม่แตะต้อง ระยะห่างเพียงไม่กี่นิ้วกลับน่ากลัวเกินทน ฉันพยายามเอ่ยชื่อเขา เสียงกลับแหบแห้ง คำพูดติดอยู่ในลำคอ เขาหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นทำให้สันหลังฉันเย็นวาบ เหมือนคืนฝนตกในอดีต เขาบอกว่าฉันยังเหมือนเดิม ยังสั่นเมื่อกลัว ยังเงียบเมื่อถูกกดดัน มือเขาวางบนผนังข้างศีรษะฉัน กั้นทางหนีสุดท้าย แสงไฟสลัวทอดเงาเราซ้อนทับกัน ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังในหู เหมือนกลองที่เร่งจังหวะไม่หยุด เหงื่อไหลลงตามขมับ เขาก้มลงใกล้อีกนิด เสียงเขาชัดเจนขึ้น บอกว่าฉันควรจำไว้ เขาคือคนเดียวที่รู้จักฉันที่สุด เขาคือคนเดียวที่ฉันหนีไม่พ้น และคืนนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นคำพูดนั้นกดทับอกฉัน ลมหายใจสั้นลงโดยไม่รู้ตัว ฉันรับรู้ถึงความเย็นของผนังผ่านแผ่นหลัง รับรู้ถึงความร้อนจากร่างเขาที่อยู่ใกล้เกินไป ทุกประสาทตื่นตัวอย่างเจ็บปวด เสียงเพลงจากบาร์ด้านนอกเปลี่ยนจังหวะ แต่ในหัวฉันกลับว่างเปล่า มีเพียงความกลัวที่ขยายตัวช้าๆ เขาเว้นระยะห่างเพียงเสี้ยววินาที ราวกับตั้งใจให้ฉันมีความหวัง ก่อนจะทำลายมัน มือเขาลดลงช้าๆ ผ่านอากาศข้างลำตัวฉัน โดยยังไม่แตะต้อง การไม่แตะต้องนั้นกลับน่ากลัวกว่า เหมือนการรอคอยบางสิ่งที่ฉันไม่อยากรู้ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ฉันพยายามขยับเท้า แต่ขาเหมือนฝังรากกับพื้น แรงในร่างกายหายไปทีละน้อย เขามองปฏิกิริยานั้นอย่างพอใจ มุมปากยกขึ้นเพียงเล็กน้อย สายตาเย็นเฉียบจนฉันสั่น เขาพูดถึงคืนเก่าๆ คืนที่ฉันคิดว่าลืมไปแล้ว แต่กลับชัดเจนขึ้นทุกคำ เสียงของเขาเหมือนค่อยๆบีบรัด ความทรงจำกับความจริงทับซ้อนกัน ฉันเริ่มแยกไม่ออก ประตูยังคงปิด ไม่มีเสียงใครเรียก ไม่มีใครรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้ เขาขยับเข้าใกล้อีกครั้ง ครั้งนี้ใกล้พอให้ฉันเห็นแววตาที่แท้จริง แววตาที่ไม่เคยปล่อยฉันไปตั้งแต่ต้น ฉันกลั้นหายใจ เพราะรู้สึกได้ว่า บางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างไม่มีทางย้อนกลับ ความเงียบยืดเยื้อ เหมือนเวลาหยุดเดิน ฉันได้ยินเสียงเลือดสูบฉีดในหู มือสั่นจนควบคุมไม่ได้ ปลายนิ้วชาเหมือนไม่ใช่ของตัวเอง สายตาเขาไม่ละจากฉัน นิ่ง หนัก และกดดัน เขาเอื้อมมือไปแตะประตู เหมือนย้ำเตือนว่าทางออกยังคงปิด เสียงโลหะเย็นกระทบกันเบาๆ ฉันกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก คำพูดใดๆกลับไม่ยอมออกมา เขาหันกลับมา ก้าวเดียวก็ถึงตัวฉัน ระยะห่างหายไปจนแทบไม่เหลือ ฉันรู้สึกถึงลมหายใจเขาอีกครั้ง ชัดเจน ช้า และตั้งใจ เขาบอกว่าฉันไม่ควรออกมาฉลองแบบนี้ บอกว่าฉันควรรู้ดีว่าอะไรจะเกิดขึ้น น้ำเสียงเรียบจนเย็น หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น ความรู้สึกผิด ความกลัว และความโกรธปะปนกันจนแยกไม่ออก ฉันนึกถึงคืนที่เซ็นเอกสารหย่า นึกถึงความคิดว่าทุกอย่างจบแล้ว แต่ความจริงกลับยืนอยู่ตรงหน้า เขาขยับมือขึ้น คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เงาของเขาทาบทับร่างฉันทั้งหมด ฉันหลับตาแน่น พยายามรวบรวมแรงที่เหลืออยู่ ในขณะที่เสียงจากด้านนอกค่อยๆหายไป เหลือเพียงห้องแคบๆ ลมหายใจสองจังหวะ และความรู้สึกว่าฉันกำลังถูกดึงกลับเข้าไปในบางสิ่งที่ไม่เคยจบจริงๆฉันลืมตาขึ้นช้าๆ แสงไฟสลัวทำให้ทุกอย่างดูบิดเบี้ยว เหมือนความจริงกำลังเอียงเข้าหาฉัน เขาหยุดอยู่ตรงหน้า ใกล้จนฉันเห็นเส้นเลือดในดวงตาเขาชัดเจน มันทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก อากาศในห้องเหมือนลดน้อยลง ทุกลมหายใจต้องแย่งชิง อกฉันแน่นจนแทบเจ็บ ฉันพยายามตั้งคำถาม แต่สมองกลับว่างเปล่า มีเพียงเสียงหัวใจที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เขายืนนิ่ง ปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่แทนคำพูด มันกดทับฉันหนักกว่าการตะโกน ปลายนิ้วเขาขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่าง ฉันเผลอกำชายเสื้อแน่นโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวเราะจากด้านนอกดังแว่วมาอีกครั้ง สั้น ห่างไกล เหมือนเย้ยหยัน เขามองไปที่ประตู แล้วหันกลับมามองฉัน แววตานั้นทำให้ลำคอฉันแห้งผาก เขาพูดว่าฉันยังไม่พร้อมเผชิญหน้ากับความจริง พูดว่าการหนีไม่เคยช่วยอะไร น้ำเสียงหนักแน่นราวกับตัดสิน ฉันส่ายหน้าเบาๆ แต่ร่างกายกลับไม่ขยับตามใจ เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น เงาของเราสองคนยังซ้อนทับกันบนผนัง ยาว บิดเบี้ยว และไม่แยกจากกัน เขาขยับเข้าใกล้อีกครั้ง ใกล้จนฉันรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดในอากาศ และฉันเริ่มตระหนักว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น อาจไม่ใช่สิ่งที่ฉันเตรียมใจรับมือได้เลยลมหายใจฉันสั่นระริก เหมือนร่างกายกำลังเตือนถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา เขาหยุดอยู่แค่เอื้อม สายตาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของฉัน ราวกับไม่ต้องการให้พลาดแม้เพียงเสี้ยววินาที ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน ดัง ถี่ และไม่ยอมสงบ แสงไฟเหนือศีรษะกระพริบเบาๆเงาของเขาสั่นไหวบนผนัง เหมือนบางสิ่งกำลังคืบคลาน เขาเอ่ยชื่อฉันช้าๆน้ำเสียงต่ำและหนักแน่น ทำให้ความทรงจำเก่าผุดขึ้นมาอีกครั้ง ภาพคืนทะเลาะ คำพูดเย็นชา และสายตาที่ไม่เคยอ่อนโยน ฉันกัดริมฝีปาก พยายามดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน แต่แรงกดดันรอบตัวไม่เปิดโอกาส มือเขาขยับ คราวนี้ใกล้จนฉันรู้สึกถึงความร้อน แม้ยังไม่แตะต้อง ฉันถอยอีกก้าว ส้นเท้าชนขอบโต๊ะ เสียงกระทบดังเกินกว่าที่ควร เขาเหลือบมองเสียงนั้น แววตาเปลี่ยนไปเพียงชั่วครู่ ก่อนจะกลับมาแน่นิ่งดังเดิม เขาบอกว่าฉันควรหยุดต่อต้าน บอกว่าทุกอย่างจะง่ายกว่านี้ ถ้าฉันยอมรับความจริง คำพูดนั้นทำให้ท้องฉันปั่นป่วน ความกลัวแล่นขึ้นมาจนมือเย็นชา แต่ในใจกลับมีบางอย่างเริ่มตื่นขึ้น ฉันสูดลมหายใจลึก พยายามยืนให้มั่น ในขณะที่เสียงกุญแจในมือเขาดังกริ่งเบาๆ และฉันเริ่มเข้าใจว่า คืนนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเผชิญหน้ากับเขา แต่เป็นการตัดสินใจที่อาจเปลี่ยนทุกอย่าง ตั้งแต่วินาทีต่อไปเสียงกุญแจนั้นเหมือนปลุกสติฉัน หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ฉันมองมือเขา โลหะเย็นสะท้อนแสงไฟสลัว มันทำให้ห้องนี้ดูแคบลงกว่าเดิม เขาเอียงศีรษะ เหมือนกำลังรอฟังคำตอบ ทั้งที่ฉันยังไม่พูดอะไร ฉันรับรู้ถึงแรงสั่นในขา แต่เท้ากลับยึดติดกับพื้น เหมือนถูกตรึงด้วยความกลัว เสียงฝีเท้าด้านนอกใกล้เข้ามา ผ่านไป แล้วก็หายไปอีกครั้ง ความหวังผุดขึ้นเพียงชั่ววูบ ก่อนจะดับลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเขาขยับเข้ามาอีกก้าว เขาบอกว่าคืนนี้ฉันควรฟัง ควรจำ และควรเข้าใจ คำพูดนั้นทำให้ลำคอฉันแน่น มือกำแน่นจนเจ็บ เล็บจิกฝ่ามือเพื่อย้ำว่าฉันยังมีสติ ฉันเหลือบมองโต๊ะ มองเงาสะท้อนบนผนัง ทุกอย่างดูไม่คุ้นเคยไปหมด เขายื่นมือออกมา หยุดค้างอยู่กลางอากาศ ราวกับให้โอกาสฉันเลือก อากาศเงียบจนได้ยินเสียงหายใจ ช้า หนัก และใกล้เกินไป ฉันรู้สึกได้ว่าทุกการตัดสินใจนับจากนี้ จะมีราคาที่ต้องจ่าย และเวลาที่ฉันมี กำลังลดน้อยลงทุกวินาทีฉันมองมือที่ยื่นมานั้น นิ้วเขานิ่ง แต่แรงกดดันกลับถาโถมใส่ฉัน อากาศเย็นลงอย่างประหลาด ทั้งที่ห้องปิดสนิท เหงื่อกลับไหลตามแผ่นหลัง ฉันขยับนิ้วเล็กน้อย ความรู้สึกชาเริ่มคลาย สติค่อยๆกลับมาอย่างเชื่องช้า เสียงแก้วกระทบกันจากด้านนอกดังแว่ว ใกล้กว่าก่อนหน้า เหมือนมีใครบางคนเดินผ่าน เขารีตาลง สายตาแข็งขึ้น มือที่ยื่นอยู่ไม่ขยับหนี ฉันสูดลมหายใจลึก กลิ่นอับของผ้าม่าน กลิ่นโลหะ และกลิ่นเขาปะปนกันจนเวียนหัว ฉันเอ่ยชื่อเขาเบาๆ เสียงสั่น แต่ชัดกว่าที่คิด เขาชะงักไปเสี้ยววินาที น้อยมาก แต่ฉันเห็นมัน แสงไฟกระพริบอีกครั้ง เงาบนผนังบิดเบี้ยว เหมือนบางอย่างเริ่มสั่นคลอน ฉันก้าวออกจากผนังครึ่งก้าว หัวใจเต้นแรง แต่เท้าคราวนี้ขยับได้ เขามองการเคลื่อนไหวนั้นอย่างระแวดระวัง รอยยิ้มเลือนหาย ความนิ่งเข้ามาแทนที่ เสียงจากด้านนอกดังขึ้น มีคนหัวเราะ มีเสียงเรียกชื่อใครบางคน ฉันรู้สึกได้ถึงโอกาสที่เปิดเพียงรอยแยก เล็ก สั้น และอาจปิดลงได้ทุกเมื่อ เขาขยับมืออีกครั้ง คราวนี้ไม่แน่ใจ ฉันเห็นความลังเลผ่านแววตานั้น หัวใจฉันเต้นถี่ สมองเริ่มคิด และร่างกายเริ่มตอบสนอง เพราะฉันรู้ดีว่า ถ้าฉันไม่ทำอะไรเลยในวินาทีนี้ ทุกอย่างหลังจากนี้ อาจไม่มีโอกาสให้เลือกอีกต่อไป ความคิดนั้นแล่นผ่านหัวเหมือนสายฟ้า ฉันขยับตัวอีกครั้ง คราวนี้เร็วกว่าที่เขาคาดไว้ เสียงรองเท้าฉันเสียดสีกับพื้น ดังชัดในห้องเงียบ หัวใจแทบหลุดออกจากอก เขาขมวดคิ้ว สายตาเปลี่ยนเป็นระแวดระวัง มือที่เคยมั่นคงเริ่มเกร็ง ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นในร่างกาย แต่สติกลับชัดขึ้นอย่างประหลาด ทุกประสาทเหมือนถูกปลุก เสียงจากด้านนอกใกล้เข้ามาอีก คราวนี้มีเสียงเคาะผนังห้องข้างๆ จังหวะนั้นทำให้เขาหันไปมอง เพียงเสี้ยววินาที ฉันเห็นช่องว่าง เล็กมาก แต่มีอยู่จริง ฉันก้าวไปทางประตู มือเอื้อมไปข้างหน้า ลมหายใจขาดห้วง เขาหันกลับมาเร็วเกินคาด สายตาแข็งกร้าวกว่าเดิม ความลังเลหายไป เขาเรียกชื่อฉันเสียงต่ำ เสียงนั้นทำให้ฉันชะงัก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ กุญแจในมือเขาสั่น เสียงโลหะกระทบกันดังขึ้น เหมือนสัญญาณเตือน ฉันยืนนิ่งอยู่กลางห้อง ระหว่างทางหนีกับเงาของอดีต ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับจ้อง แสงไฟกระพริบถี่ขึ้น เงาของเราบนผนังทับซ้อนกันอีกครั้ง แยกไม่ออกว่าใครกำลังควบคุมสถานการณ์ เขาก้าวเข้ามา ช้า มั่นใจ ราวกับไม่ต้องรีบ ฉันรับรู้ถึงแรงกดดันที่กลับมาอีกระลอก หนักกว่าเดิม ใกล้กว่าเดิม และในวินาทีนั้นเอง เสียงเคาะประตูดังขึ้น แรง ชัด และไม่ใช่เพียงครั้งเดียวเสียงเคาะนั้นทำให้ทั้งห้องสะดุ้ง แม้แต่เขายังชะงักไปชั่วขณะ ฉันหันมองประตูทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ทัน ความหวังแล่นวาบขึ้นมาอีกครั้ง เสียงผู้ชายจากด้านนอกดังลอดเข้ามา เรียกชื่อใครบางคน น้ำเสียงไม่พอใจนัก เขาขมวดคิ้ว มือที่ถือกุญแจแน่นขึ้น กรามขบกันจนเห็นชัด ฉันใช้จังหวะนั้นสูดลมหายใจลึก พยายามรวบรวมแรงทั้งหมด ร่างกายสั่นแต่ไม่หยุดนิ่ง เสียงเคาะดังขึ้นอีก คราวนี้ถี่และแรงกว่าเดิม เหมือนคนด้านนอกเริ่มไม่อดทน เขาหันมามองฉัน สายตาคมกริบ เหมือนกำลังชั่งใจบางอย่าง ฉันเห็นความไม่แน่นอนในแววตานั้น เพียงเล็กน้อย แต่เพียงพอให้หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น เขาก้าวถอยไปครึ่งก้าว ไม่มาก แต่ระยะห่างนั้นทำให้ฉันหายใจได้คล่องขึ้น เสียงจากด้านนอกเริ่มดังขึ้นอีก มีคนมากกว่าหนึ่ง เสียงพูดคุยปนความสงสัย เขาหันไปทางประตู มือยกขึ้นเหมือนจะตอบ แต่ยังลังเล ฉันขยับตัวช้าๆ ไม่ให้เขารู้สึกถูกท้าทาย ฝ่าเท้าเย็นเฉียบจากพื้น หัวใจฉันเต้นไม่เป็นจังหวะ ทุกวินาทีเหมือนถูกยืดออก ความตึงเครียดปกคลุมทั้งห้อง เขาหันกลับมามองฉันอีกครั้ง สายตานั้นบอกชัดว่าเรื่องยังไม่จบ และฉันรู้ดีว่า ไม่ว่าประตูบานนั้นจะเปิดหรือไม่ สิ่งที่รออยู่หลังจากนี้กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างที่ฉันเคยเชื่อ ไปตลอดกาลความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนาหนักกว่าเดิม ฉันยืนฟังเสียงหัวใจตัวเอง มันดังจนกลบทุกอย่าง แม้แต่ความคิด เขายกมือขึ้นช้าๆ เหมือนจะตัดสินใจ แต่ปลายนิ้วกลับหยุดค้างกลางอากาศ เสียงกระซิบจากด้านนอกดังลอดเข้ามา มีคนถามว่าในห้องมีใครอยู่หรือไม่ น้ำเสียงเริ่มไม่เป็นมิตร เขาหันไปทางประตู ไหล่ตึง ลมหายใจเปลี่ยนจังหวะ ฉันเห็นเหงื่อผุดขึ้นที่ขมับเขา เป็นครั้งแรก ที่ความมั่นใจนั้นสั่นคลอน ฉันขยับอีกก้าว เบามาก แทบไม่มีเสียง พื้นเย็นเฉียบใต้ฝ่าเท้า แต่หัวใจกลับร้อนระอุ เหมือนถูกบีบแน่น เขาหันกลับมาเร็ว สายตาเตือน เตือนให้ฉันหยุด ฉันชะงัก มือกำแน่น เล็บจิกฝ่ามืออีกครั้ง เสียงเคาะดังขึ้นอีก ครั้งนี้ยาวกว่าเดิม หนักกว่าเดิม เขาหลับตาชั่วครู่ เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักระหว่างสองทาง ทางหนึ่งคือประตู อีกทางคือฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่เปลี่ยนทิศ ไม่ลดลง แต่แปรเปลี่ยนเป็นสิ่งที่คาดเดายากกว่า เขาลืมตาขึ้น สายตาคมกริบ ราวกับตัดสินใจได้แล้ว มือเขาขยับ กุญแจในมือสะท้อนแสงไฟ เสียงโลหะดังเบาๆ ฉันกลั้นหายใจ เพราะในวินาทีถัดไป ไม่ว่าเขาจะเลือกอะไร ฉันรู้ดีว่า ทุกอย่างหลังจากนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกเลยเสียงกุญแจขยับอีกครั้ง คราวนี้ช้าลง เหมือนจงใจยืดเวลา เสียงโลหะเสียดสีกันทำให้ฉันขนลุก ทุกเส้นประสาทตึงเครียด ลมหายใจถูกบีบให้สั้นลง เขาหันหน้าเข้าหาประตู มือยังถือกุญแจ แต่สายตากลับมองฉันผ่านเงาสะท้อนบนกระจก เสียงจากด้านนอกเงียบลง เหมือนคนกำลังรอฟังคำตอบ ความกดดันเพิ่มขึ้นทุกวินาที เขาพูดว่าให้ฉันอยู่เฉยๆ น้ำเสียงต่ำ หนัก ไม่เปิดช่องให้โต้แย้ง ฉันพยักหน้าเพียงเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะยอม แต่เพราะต้องการเวลา เขาก้าวไปใกล้ประตู ระยะห่างระหว่างเรามากขึ้น แต่ความอึดอัดกลับไม่ลด มือเขาหมุนลูกบิด ช้า ตั้งใจ เสียงกลไกดังคลิก ฉันเผลอกลั้นหายใจ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ภาพข้างหน้าเบลอไปชั่วขณะ เสียงจากด้านนอกดังขึ้นทันที ถามซ้ำว่าใครอยู่ข้างใน น้ำเสียงไม่อดทน เขาตอบกลับสั้นๆ เรียบ ควบคุมอารมณ์ เหมือนทุกอย่างอยู่ในมือ ฉันมองแผ่นหลังเขา เห็นความตึงเครียดที่ซ่อนไว้ ไหล่แข็ง มือเกร็ง ประตูยังไม่เปิด แต่ไม่ปิดสนิทอีกต่อไป มีช่องว่างบางๆอากาศเย็นจากด้านนอกเล็ดลอดเข้ามา แต่ผิวฉัน เหมือนสัญญาณของทางเลือก ฉันขยับเท้าอีกครั้ง เบามาก หัวใจเต้นถี่ เพราะฉันรู้ว่า หากประตูบานนี้เปิดออกจริงๆ ความลับที่ถูกกดทับไว้ทั้งหมด กำลังจะถูกลากออกมาเผชิญหน้า พร้อมกัน ในวินาทีเดียวช่องว่างนั้นขยายขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่สำหรับฉันมันเหมือนลมหายใจแรกหลังจมน้ำ เสียงคนด้านนอกดังชัดขึ้น ถามซ้ำด้วยน้ำเสียงแข็ง เหมือนเริ่มสงสัย เขาขยับตัวบังประตูโดยไม่รู้ตัว ไหล่กว้างบดบังแสงจากด้านนอก เงาของเขาทาบทับฉันอีกครั้ง ฉันรับรู้ถึงอากาศเย็นที่ไหลเข้ามา มันกระทบผิวจนสะดุ้ง สติยิ่งชัดขึ้น มือฉันสั่น แต่สมองกลับทำงานเร็วขึ้น ทุกเสียง ทุกการเคลื่อนไหว ถูกเก็บไว้ไม่พลาด เขาหันมามองฉัน แววตาเตือนอีกครั้ง แต่คราวนี้มีบางอย่างปนอยู่ ไม่ใช่แค่การควบคุม แต่เป็นความกังวลที่พยายามซ่อน เสียงฝีเท้าด้านนอกขยับใกล้ เหมือนมีใครยืนชิดประตู ลมหายใจฉันสะดุด ฉันก้าวถอยหลังเล็กน้อย ชนขอบโต๊ะ เสียงเบามาก แต่ในห้องเงียบเกินไป เขาหันขวับ สายตาคมวาบ ความตึงเครียดพุ่งขึ้นทันที เสียงจากด้านนอกหยุดลง เงียบผิดปกติ เหมือนทุกคนกำลังรอฟัง เขาวางมือบนลูกบิดแน่น เส้นเลือดปูดขึ้นที่หลังมือ ลมหายใจหนักขึ้น ฉันรู้สึกได้ว่า ไม่ใช่แค่ฉันที่ถูกกดดัน เขาเองก็เริ่มเสียจังหวะ แสงจากโถงทางเดินสาดเข้ามาอีกนิด เงาของเราสองคนแยกจากกันเล็กน้อย เป็นครั้งแรก หัวใจฉันเต้นแรง เพราะฉันเริ่มเข้าใจว่า สถานการณ์นี้ กำลังหลุดจากการควบคุมของเขา และเมื่อเสียงโทรศัพท์ของใครบางคนดังขึ้นจากด้านนอก ความเงียบที่กดทับมานาน ก็เริ่มแตกร้าวอย่างช้า